สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเวกเล่าเรื่อง ดูดวงชะตารายสัปดาห์ประจำวันที่ 6-13 ธันวาคม 2568 นะคะ สัปดาห์นี้พลังดาวจะส่งผลแรงหลายด้านเลยค่ะ ทั้งเรื่องของการงาน การเงิน ความรักและสุขภาพ ราศีไหนต้องระวัง ราศีไหนมีข่าวดี เรามาเช็คกันแบบละเอียดทั้ง 12 ราศีเลยค่ะ เริ่มกันที่ราศีเมษหรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 21 มีนาคมถึง 19 เมษายน มีงานด่วนเข้ามานะคะ งานเร่งแบบไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ แต่คุณรับมือได้ดี เจ้านายก็เริ่มไว้วางใจคุณมากขึ้น การเงินให้ระวังเรื่องรายจ่ายจุกจิก โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านและครอบครัวค่ะ ความรัก หากคุณเป็นคนโสดจะมีคนเข้ามาสนใจแบบเงียบๆนะคะ แต่ก็ยังไม่กล้าเปิดใจ สำหรับคนมีคู่ก็มีเรื่องให้ต้องปรับความเข้าใจกันเล็กน้อยค่ะ เรื่องของสุขภาพให้คุณระวังเรื่องของการปวดหลังปวดไหล่ จากการใช้ท่าเดิมๆนะคะ ราศีพฤกษ์หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 20 เมษายนถึง 20 พฤษภาคม การงานในช่วงนี้จะเหนื่อยสักหน่อย งานเยอะงานแทรก แต่ผลลัพธ์ก็จะออกมาดีเด่นนะคะ การเงิน จะมีรายรับพิเศษจากงานเสริม หรือจากของที่ขายออกแบบไม่คาดคิดค่ะ ด้านความรักคนโสดก็จะมีโอกาสพบรักจากการเดินทางนะคะ ส่วนคนมีคู่ก็จะคุยกันเรื่องของอนาคตมากขึ้น ด้านสุขภาพให้ระวังอาการแพ้อากาศเปลี่ยนนะคะ ราศีเมถุนหรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 21 พฤษภาคมถึง 20 มิถุนายน ในด้านของการงาน นี่จะเป็นสัปดาห์แห่งความสำเร็จของคุณนะคะ ได้รับคำชม ได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างค่ะ ส่วนการเงิน คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภเล็กน้อย หรืออาจจะมีเงินเข้ามาแบบไม่คาดคิดค่ะ ด้านของความรัก คนโสด ช่วงนี้คุณเสน่ห์แรงนะคะ มีคนเข้ามาคุยด้วยหลายคน คนมีคู่ ความสัมพันธ์สดใสกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ ด้านของสุขภาพให้ระวังความเครียด สายตาล้า ราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 21 มิถุนายนถึง 22 กรกฎาคม ในด้านของการงาน การงานจะเริ่มลงตัว แต่ก็จะมีปัญหาจุกจิกจากคนรอบข้างบ้างนะคะ ด้านการเงิน ช่วงนี้คุณจะใช้จ่ายเยอะกว่าที่คิดค่ะ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายของคนในครอบครัว ด้านความรัก คนโสดยังไม่เจอคนถูกใจ ส่วนคนมีคู่ อารมณ์ขึ้นง่ายลงง่ายนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดค่ะ ด้านสุขภาพ ให้ระวังเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะ ราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 23 กรกฎาคมถึง 22 สิงหาคม การงานของคุณโดดเด่นมาก มีโอกาสได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ หรือได้แสดงความสามารถค่ะ ด้านการเงินก็จะเสถียรขึ้น มีเงินหมุนเข้าออกดีกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ ความรัก คนโสดจะมีคนมีอายุมากกว่า หรือสถานะดีกว่าเข้ามา หานะคะ คนมีคู่ ก็จะโรแมนติกมากขึ้นเหมือนได้เติมความหวานค่ะ ด้านของสุขภาพ คุณควรจะพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ราศีกันย์หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 23 สิงหาคมถึง 22 กันยายน เรื่องของการงานจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ หรืออาจจะมีความก้าวหน้ามากขึ้นค่ะ การเงินจะมีค่าใช้จ่ายด้านของการเดินทางหรือเกี่ยวกับสุขภาพ ด้านความรัก คนโสดจะเจอคนที่ทำให้รู้สึกดี แต่ต้องดูกันยาวๆนะคะ ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะดีขึ้นหลังจากที่ได้คุยกันจริงจังค่ะ ด้านของสุขภาพ ให้ระวังเรื่องของปวดศีรษะเหนื่อยง่ายนะคะ ราศีตุลหรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 23 กันยายนถึง 22 ตุลาคม ในด้านการงาน คุณควรต้องระวังความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ คุณจะต้องทำงานด้วยความรอบคอบเป็นพิเศษนะคะ ด้านการเงินก็จะมีรายจ่ายเยอะขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของ ของใช้ส่วนตัว ด้านของความรัก คนโสด คุณจะเจอกับคนถูกใจจากโซเชียลนะคะ ส่วนคนมีคู่ต้องระวังเรื่องของคำพูดค่ะ อาจจะทำให้เกิดปากเสียงกันได้ เรื่องของสุขภาพ ให้ระวังเรื่องพักผ่อนน้อยนะคะ ซึ่งจะทำให้เกิดภูมิตกได้ค่ะ ราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 23 ตุลาคมถึง 21 พฤศจิกายน ในด้านของการงาน ช่วงนี้คุณจะโดดเด่นด้านของความคิดสร้างสรรค์ งานไอเดีย หรืองานแก้ปัญหาก็จะออกมาดีนะคะ ด้านการเงิน คุณจะมีลุ้นโชคลาภจากตัวเลข หรือจากของเก่าของมือสองค่ะ ด้านความรัก คนโสด คนเก่าอาจจะกลับมาทักอีกครั้งนะคะ ส่วนคนมีคู่ ความรักมั่นคงเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ เรื่องของสุขภาพให้คุณระวังเรื่องของการปวดข้อปวดเอวนะคะ ราศีธนู หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายนถึง 21 ธันวาคม ในด้านของการงานคุณจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา อาจจะได้งานใหม่ ลูกค้าใหม่ หรือโปรเจกต์พิเศษ ส่วนด้านการเงิน การเงินของคุณก็จะดีขึ้นนะคะ ได้เงินเข้ามาเป็นเงินก้อนเล็กๆ หรือจะมีคนคอยช่วยเหลือค่ะ ด้านความรัก คนโสด คุณอาจจะได้พบรักจากเรื่องของการงานนะคะ คนมีคู่ คู่ของคุณหวานชื่นดูแลกันดีค่ะ ส่วนเรื่องของสุขภาพ ให้คุณระวังในเรื่องของกระเพาะอาหารนะคะ ราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมถึง 19 มกราคม ในด้านของการงาน ระวังความกดดันที่มาจากผู้ใหญ่ คุณจะต้องใจเย็นและชัดเจนขึ้นนะคะ ส่วนด้านของการเงิน คุณก็จะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ แต่ยังประคองไปได้ค่ะ ด้านความรัก คนโสดเริ่มรู้สึกชัดเจนขึ้นว่าต้องการแบบไหน ส่วนคนมีคู่ ต้องเติมความหวานกันหน่อยนะคะ สุขภาพ ให้ระวังเรื่องของความอ่อนเพลียค่ะ ราศีกุม หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 20 มกราคมถึง 18 กุมภาพันธ์ ในด้านของการงาน ช่วงนี้คุณสมองแล่นนะคะ ทำงานได้ดีมาก เหมาะกับการวางแผนและคิดโปรเจกต์ใหม่ ส่วนด้านการเงิน ให้คุณระวังรายจ่ายกระทันหันเกี่ยวกับรถหรือการเดินทางค่ะ ด้านความรัก คนโสดก็มีคนเข้ามาคุย มีความหวังนะคะ ส่วนคนมีคู่ เข้าใจกันมากขึ้น หลังจากมีการคุยเปิดใจค่ะ สุขภาพของคุณให้ระวังเรื่องของเจ็บคอหรือไอค่ะ ราศีมีน หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ถึง 20 มีนาคม ในด้านของการงาน ช่วงนี้คุณจะเจองานเหนื่อยงานหนักนะคะ แต่ผลตอบแทนคุ้มค่าค่ะ ด้านการเงิน คุณก็มีเกณฑ์ได้เงินมาจากงานพิเศษค่ะ ความรัก คนโสดยังโฟกัสเรื่องของงานมากกว่าความรักนะคะ ส่วนคนมีคู่ ให้ระวังเรื่องของอารมณ์ค่ะ เพราะอาจจะมีความกังวลสะสม สุขภาพ ให้คุณระวังเรื่องของความดันหรือปวดกล้ามเนื้อ และนี่คือดวงทั้ง 12 ราศีในช่วงวันที่ 6 ถึง 13 ธันวาคม 2568 ขอให้ทุกคนมีสัปดาห์ที่ดี มีพลังบวก และมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ